ครับก็สวัสดีนะครับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อากาศน่าจะ ดูท้องฟ้าแล้วมืดครึ้มนะครับ น่าจะ เป็นช่วงที่ปลายฝนนะครับ แล้วก็ต้นหนาวนะครับ ก็เพราะว่า อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับ มองดูข้างบนนะครับพอดีอยู่อยู่บนรถเนาะ ก็เลยอากาศเย็นแล้วก็เห็นว่าจะมีพายุเข้านะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้าในภาคอีสานของเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวก็อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ ก็ดูแลให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปอีกครั้งนะครับ มาแนะนำสิ่งดีๆนะครับ มาบอกต่อนะครับ เพราะว่า ผมได้เข้าไปเรียนรู้ในระบบนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องของ Crowd วันมาก็พอสมควรนะครับ และแล้วผมก็เป็น user ของ Crowd วันในรุ่นที่บุกเบิกนะครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นนะครับเขาก็จะมีรางวัลนะครับ ให้สำหรับคนที่เป็นรุ่น บุกเบิกนะครับ แต่ว่าหลังจาก ไม่รู้ว่าเขาหยุดไปช่วงไหนเนาะแต่ช่วงหลังเขาให้เป็น รางวัล Loyalty Point นะครับ เป็นรางวัลความภักดีที่เราเข้าไปกด ทุกๆวันนะครับ ซึ่ง รางวัลนี้ก็จะมีมูลค่าต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มนะครับ การใช้บริการในแพลตฟอร์ม หรือว่าอาจจะเป็น มูลค่าในอนาคตก็ได้นะครับ เราถ้าเราเป็น สมาชิกของ Crowd วันเราก็เข้าไปกดทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ Crowd วัน Reward นะครับ ซึ่งก็จะมีมูลค่าต่อต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาให้เฉพาะที่เป็นรุ่นที่รุ่นบุกเบิกนะครับ ที่เข้ามาร่วม เป็น user ของ Crowd วันช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นหุ้นนะครับ ซึ่ง เป็นหุ้นก็ต้องรอดูว่านะครับ หุ้นนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ จะมีปันผลยังไงนะครับ ซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ Crowd วันมอบให้นะครับ เพราะว่าเป็นรางวัลที่เราได้ ร่วมเป็นสมาชิกกับ Crowd วันนะครับ ช่วงแรกๆเนาะ ก็เป็นรางวัลที่ให้ทางคาว Crowd วันให้กับเราก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็จะมีมูลค่ามีหุ้นมีเงินปันผลสามารถซื้อขายได้นะครับ เป็นโอกาสดี เพราะว่าเราเปิดโอกาส โอกาส ที่เรามองเห็นนะครับ ก็เป็นชี้ช่องทางให้เราที่จะสามารถมีรายได้นะครับผม ก็ถึงแม้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับไม่มี Crowd วัน Reward แล้วนะครับ คนที่เข้ามาเป็น user นะครับ แล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เริ่มต้น สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปกดรับรางวัลนะครับ Loyalty Point นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลความภักดีที่เขาที่ ให้เราเข้าไปกดเหมือนว่าเรา active รหัสเราตลอดนะครับก็จะเป็นรางวัลต่อไปก็ไม่แน่อาจจะเป็นมูลค่าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Crowd วันให้นอกจากรายได้จากการ แนะนำรายได้จากการขยายทีมนะครับซึ่งรายได้นะครับของ Crowd วัน ก็จะคล้ายๆบริษัททั่วๆไปขายตรงทั่วๆไปคนที่ทำงานเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำนะครับ รางวัล ที่ Crowd วันมอบให้เป็นโบนัสก็คือรางวัลขยาย user เข้ามาครั้งแรกนะครับ เป็น รางวัลเวลาเราเข้าไป สมัครเราก็ซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เราบอกต่อสิ่งดีๆสี่คนนะครับ สี่คนภายในสิบสี่วันนะครับเราก็จะได้รับโบนัสในส่วนนี้นะครับผม ซึ่งเป็นการ เปิดเริ่มต้นในการทำงานนะครับเป็นก็คือ Fear of Loss นะครับ Fear of Loss เป็นรางวัลขยาย user สี่คนนะครับเราก็จะได้ gift code มานะครับก็คล้ายๆว่าเราซื้อแพ็กเกจแล้วก็ได้ ได้ทุนของเรามาต่อไปเป็นกำไรล้วนๆนะครับเพียงแต่ว่าเราขยายแค่ สี่ user นะครับ ภายในสิบสี่วันก็จะได้เป็น gift code มานะครับเป็น โบนัสข้อแรกเนาะถึงแม้ว่าเราไม่ได้นะครับแต่ว่า อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นรางวัลแต่เราลงมือเรียนรู้นะครับลงมือบอกต่อเข้าในระบบนะครับในกลุ่มก็จะมีการสอนนะครับเราก็จะเข้าไปฟังทุกวันทุกวันนะครับเพื่อให้เราซึมซับให้เรา รับรู้ข้อมูลต่างๆของ Crowd วันที่มีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราเข้าใจดีแล้วนะครับเราบอกต่อเราส่งต่อขยายทีมงานเราก็จะมีโบนัสข้อที่สองนะครับก็คือ Crowd bonus เนาะ Crowd bonus <laughs> เป็นคล้ายๆว่าบริหารทีมเป็นค่าบริหารทีมกับคล้ายๆบริบริษัท เครือข่ายทั่วๆไปก็คือจับซ้ายจับขวานะครับเป็น Crowd bonus แต่พิเศษของโบนัสข้อนี้ก็คือ อ่าถ้าเรามีฝั่งแข็งฝั่งอ่อนนะครับ เป็นการจับหนึ่งต่อสามนะครับอ่าสมมุติว่าเรามีฝั่งแข็ง อ่าสี่รหัส ฝั่งอ่อนสามรหัสหนึ่งรหัส เราก็จะจับโบนัสนะครับคือฝั่งแข็งสามนะครับฝั่งอ่อนหนึ่งเป็นสี่รหัสนะครับเขาจะนำมาคิดโบนัสให้เราเป็น Crowd bonus เป็นข้อที่สอง แต่ว่าข้อนี้นะครับ ข้อนี้เราต้องปลดล็อกซ้ายขวา ก็เหมือนเหมือนกับ บริษัททั่วๆไปคือการแนะนำซ้ายขวาเป็นการปลดล็อกรับรายได้ในข้อที่สองนะครับอันนี้คล้ายๆกับว่าเป็นค่าบริหารทีมนะครับแล้วอีกข้อที่สามก็คือ matching นะครับ matching โดยทั่วไปแล้วเนาะบริษัทที่ขายตรงเครือข่ายนะครับก็จะมี matching เวลาเราแนะนำตรงนะครับ แนะนำลูกตรงของเรา เวลาลูกเราเกิดรายได้เราก็จะได้ในจุดนี้นะครับผม ซึ่งการที่จะได้รับ matching นะครับ เราก็ต้องแนะนำตรง ห้า คน ห้า รหัส ก็จะได้ หนึ่ง ชั้นนะครับ เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ ลูกทีมเราขยายทีมงานนะครับ ขยาย user นะครับ เกิดรายได้ เราก็จะได้ในส่วนนี้นะครับ ใน การรับโบนัสข้อที่ สาม ก็คือ matching นะครับ matching นี้นะครับ มันก็จะมีชั้นแต่ละชั้น ในการรับเหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราแนะนำ ห้า รหัสเราก็จะได้ หนึ่ง ชั้นประมาณนี้นะครับ แนะนำ ยี่สิบห้า รหัสเราก็จะได้ ห้า ชั้นประมาณนี้นะครับ ไล่ๆมาตาม step อ่านะครับ อันดับแรกถ้าอยากได้ matching เนาะเราแนะนำห้าคนก่อน แล้วก็ช่วย ห้า คนนี้นะครับ อ่าให้เขามีรายได้เราก็จะเกิด matching อีกครั้งหนึ่งนี่อันนี้เป็นโบนัสอ่าในการ รับจาก matching นะครับ แล้วโบนัสต่อมาก็เป็นโบนัสที่อ่าเป็นรายได้ต่อเดือนนะครับสำหรับคนที่ ขยาย user เก่งนะครับทำงานเก่งส่งต่อ มีลูกทีมมีสายงานสายขวานะครับ ก็จะขึ้น ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งซึ่งมีหลายๆตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้น ซึ่งว่าเราได้ได้ห้าร้อย บี พี เนาะเราก็จะได้ขึ้นตำแหน่งแรกนะครับ สำหรับผมเนาะก็ ขึ้นตำแหน่งที่ ที่ ที่สี่นะครับที่สี่ ก็จะมีรายได้จากเงินเดือนนะครับ ซึ่งก็ก็จะให้ทุกวันที่สิบห้าของเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเราขึ้นตำแหน่งที่สูงสูงขึ้นนะครับ รายได้ก็จะเยอะนะครับ เป็นตำแหน่งเพราะว่าการหาร หารรายได้นี้ก็จะไม่เยอะ ก็มันเหมือนทั่วไปนั่นแหละนะครับ เหมือนบริษัททั่วๆไปนะครับ ที่ทำงานเครือข่ายทำงานขายตรง ถ้าเราตำแหน่งยังไม่สูงมากเนาะ ส่วนแบ่งทางการตลาด ส่วนแบ่งรายได้ที่เขาปันผลให้เราก็จะน้อย แต่ถ้าคนตำแหน่งสูงนะครับตำแหน่งสูงแล้วก็ส่วนแบ่งก็จะไม่เยอะเราก็จะได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้ แต่ว่านะครับ การที่จะรับรายได้นะครับ เราก็ต้องมีการ Active นะครับ เอ พี ทั้งสาม สาม เอ พี นะครับ ที่จะได้รับโบนัสต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราแนะนำมานะครับ ลูกทีมเราต้องมีการ Active นะครับ มีการเข้าไปสมัคร ในแพลตฟอร์มต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Mixer นะครับเกมเนาะ Planet ไอ เอ็กซ์ นะครับโทเค็นนะครับโทเค็นมาที่หลังนะโทเค็นสำหรับคนที่ ซื้อเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ไลท์เทนนะครับหลายอย่างนะครับลอตเตอรี่ลอตโต้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของต่าง ต่างประเทศที่เขาถูกระบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราก็เข้าไปสมัครได้นะครับ เราไม่ต้องถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปซื้อเราก็เข้าเข้าไปสมัครเข้าไว้นะครับเพื่อเพื่อจะได้การเป็น Active รหัสนะครับ Active รหัสทำให้เรา มีรายได้ในทุกๆข้อที่เกิดมานะครับ ซึ่งรายได้แต่ละข้อแต่ละอย่างนี้ทาง Crowd วันก็จะแบ่งให้สมาชิกนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับสองส่วนก็คือส่วนจากรายได้เงินเดือนนะครับ ก็จะนำกำไรนะครับจากแพลตฟอร์มที่มาร่วม เป็นเครือข่ายเนาะร่วมเป็น จัมกับ Crowd วันก็จะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้ทางบริษัท บริษัทก็จะจัดสรรให้ผู้ที่ขึ้นตำแหน่งนะครับ สำหรับเราซื้อแพ็กเกจเข้าไปเรียนรู้นะครับแพ็กเกจการเรียนรู้เป็นสินค้าดิจิตอลสินค้าทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นการสร้างความรู้ให้กับเรานะครับ ส่วนนั้น Crowd วันก็จะนำมาแบ่งและแล้วก็จัดสรรปันส่วนนะครับ เพื่อบริหาร บริษัทให้ระบบให้คงอยู่ แล้วก็เป็นโบนัสให้ผู้ที่ทำงานนะครับ และอีกอย่างนะครับ Crowd วันนี้ไม่ใช่การลงทุนนะครับ ไม่ใช่การลงทุนนะครับ เราสมัครมาเราต้องทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสมัครมาแล้วเราอยู่เฉยๆนั่งรอไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ เพราะว่าผมสมัครมาช่วงแรกๆเนาะผมก็ทำงานครับมีการขยายมีการบอกต่อเกิดรายได้ครับแต่ช่วงหลังผมหยุดไปสักพักหนึ่ง รายได้ก็ไม่เกิดนะครับ ก็หยุดแค่นั้น เพียงแต่ว่า ข้อดีก็คือเราไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าเราเข้ามา active ในระบบนะครับ เข้ามาดูระบบต่างๆ เข้ามาศึกษานะครับ ก็จะเป็นการที่รหัสเรายังคงอยู่นะครับ ซึ่ง แล้วเรากลับมาเราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำแล้ว เราก็มาลงมือทำจริงจัง เรียนรู้จริงจัง ขยาย user บอกต่อสายงานสายขวาให้เกิด ผลลัพธ์นะครับ ที่ชัดเจนนะครับ เกิดรายได้นะครับ เราก็สามารถที่จะกลับเข้ามาทำได้เหมือนกัน เหมือนคนที่หยุดไปแล้วก็มาทำก็เหมือนเหมือนทุกที่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ผู้นำต่างๆนะครับ คนที่ทำงานเครือข่ายเครือข่ายขายตรงนี้ที่ว่าย้ายไปย้ายมานะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ คือเขาอยากพบกับ passive income ที่เกิดขึ้นเพื่อตัวเขาเองเพื่อครอบครัวเพื่อลูกทีมนะครับ มันก็เป็นความต้องการนะครับ ที่เขาย้ายไปย้ายไปนะครับ มันก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นให้ เกิดประสบการณ์ในการทำงาน เกิดประสบการณ์ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผม แล้วก็ Crowd วันนี้นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็น แพลตฟอร์มที่สามารถที่จะ เปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ สร้างรายได้ให้กับเรานะครับ ผมเป็นการขยาย user บอกต่อแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากอะไรมากมายถ้าเรามีความพยายามนะครับผม ซึ่งผลลัพธ์ก็เกิดมาให้เห็นมากมายนะครับ ในทางเฟซทางไลน์ทางกลุ่มต่างๆ ที่เขาทำจริงจัง เรียนรู้จริงจังจนเกิดรายได้นะครับผม ซึ่งต่อไปในอนาคตนี้ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็จะเข้ามาร่วมแจมกับ Crowd วัน นะครับ ซึ่งส่วนนั้นมูลค่ามหาศาลนะครับ รายได้เกิดจากแพลตฟอร์มที่เข้ามาร่วม ก็จะมีการปันผล มีการแบ่งโบนัสต่างๆ ให้สมาชิกนะครับ ตามความสามารถของตัวเอง ตามฝีมือของตัวเองนะครับ เพราะว่า Crowd วัน ไม่ใช่การลงทุนนะครับ ไม่ใช่การลงทุนเข้ามาแล้วก็ไม่ทำอะไร ก็คือการเข้ามาซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เริ่มต้นแค่ สี่พันสี่ร้อย บาท แล้วก็ซื้อแพ็กเกจเรียนรู้นะครับ เข้าไประบบขยาย user ทำงานนะครับทำงานเป็นนักการตลาดของ Crowd วัน นะครับ อย่าลืมนะครับ นักการตลาดของ Crowd วัน นะครับ เพื่อขยาย user แล้วก็เป็นการ ให้ทางระบบเดินหน้าต่อไปพัฒนาต่อไปนะครับ เพื่อการขยาย user ให้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เป็นล้าน หลายๆล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน user เมื่อนั้นล่ะครับ เมื่อนั้นล่ะรายได้มหาศาลนะครับ ที่เข้ามาร่วมนะครับ แพลตฟอร์มต่างๆที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายกับ Crowd วัน นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Big Data นะครับ เป็น ฝูงชนที่จะเข้าไปในการต่อรองทางธุรกิจต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเห็นนะครับ เริ่มเห็นว่า มีเรื่องของสินสินทรัพย์ ดิจิตอลนะครับ สินทรัพย์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทรัพย์สินที่เป็นมูลค่าในโลกของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับคริปโตโทเค็นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างๆ ก็จะ เข้ามาแล้วก็ให้ user Crowd วัน นะครับ มีโอกาสได้รับส่วนนี้นะครับ อย่าลืมวันนี้อาจจะยาวหน่อย สิบสี่ นาทีกว่าแล้ว ว่าจะพูดสั้นๆนะครับ พูดสั้นๆ แต่ถ้าได้พูดแล้วนะครับ ก็อยากระบายนะครับ สิ่งที่ได้ประสบมานะครับ ได้เห็นมานะครับ ก็ขอแนะนำผู้ที่อยากเห็นโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับ อยากทำแพลตฟอร์ม อยากทำงานในการขยาย user บอกต่อ ก็ Crowd วัน เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าติดตามที่น่า ทำให้เกิดรายได้ต่อตัวเองต่อครอบครัว นะครับ และต่อผู้อื่นนะครับผมคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองศึกษาเรียนรู้กับ Crowd วัน ดูนะครับ อาจจะเป็นช่องทางในการพลิกชีวิตให้กับท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ